ความลับบ้าน Agency นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาทำแบบเป็นขั้นตอนทุกอย่างเลยนะโอเคถ้าใครจะดูก็ฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับความลับบ้านหลังนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะถ้าผมขาดเหลืออะไรไปบอกเลยความลับนี่โคตรเยอะเลยโอเคได้เลยจะไปดูกันเลย มาท่านผู้ชมผมจะพาไปทำความลับบ้าน Agency ของเราซึ่งผมได้ทำการลองทำแล้วไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าถ้าคลิปนี้ไม่ได้ก็ขออภัยนะแต่ผมจะใส่ timestamp ไว้ให้เว้ยแล้วเราจะพามาดูกันเลยว่ามันจะมีจริงไหม timestamp แบบเวลาเลยว่าเป็นขั้นเป็นตอนอะไรยังไงนะประมาณนั้นแหละทำตามผมเลยนะอย่าทำลัดคิวนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะจำได้หรือเปล่าขั้นแรกนะท่านผู้ชมให้มันหยิบสมุดก่อนทุกครั้งเลยเว้ย นี่แล้วก็เป็นสมุดเล่มแดงๆนี่นะ มาไขความลับห้องทุกห้องเลยนะท่านผู้ชมเว้ยก็คือต่อมาแล้วก็เข้ามานี่เว้ย กดปุ่มแดงปั๊บเปิดเข้ามาหลายๆคนน่าจะรู้แหละ ต่อมาก็มาเปิดช่องนี่นะ ผมจะมาอธิบายแต่ละห้องก่อนนะเว้ยมันจะทำทุกห้องเลยนะท่านผู้ชมทำไปทีละห้องเลยแล้วมันก็จะวนกลับไปกลับมานะ แบบ มันหลายวิธีมากนะเว้ย ต่อมานะท่านผู้ชมให้หยิบไฟฉายไว้ถ้าใครขี้เกียจก็เอาในกระเป๋าก็ได้แต่หยิบแบบนี้ง่ายกว่า ต่อมาให้เรากดไปตรงที่ใต้โต๊ะเว้ยมันจะมีปุ่มเห็นไหม มองไม่เห็นหรอกนี่กดไปมันจะมีหนึ่งทีนี่เห็นไหมเป็นปุ่มแบบเนี้ย กดหน้าต่อมาให้กดตรงนี้ ให้มันเป็นสีเขียว กดไปเถอะ <laughs> มาท่านผู้ชมห้องแรกเลยผมจะพามาห้องนี้แล้วกัน ห้องนี้ ใช่ไหมวะเดี๋ยว ไม่ใช่ทำไม ห้องแรกผมจะพามาห้องนี้ห้องกลาง มันจะเป็นห้องแบบที่มีนี่ไง มีรูปนี้ ท่านผู้ชมนั่งเก้าอี้ก่อนนะนั่งสองตัวนะตัวแดงแล้วก็ มานั่งตรงนี้ นั่งเสร็จแล้วก็ไปนอนเตียง มันก็จะมีปุ่มเห็นไหมอันเนี้ย กดไปเลยนะ นี่แล้วห้องมันก็จะเป็นสีดำแบบเนี้ย แล้วท่านผู้ชมซูมไปแบบเนี้ยทำมุมมองแบบเนี้ย ท่านผู้ชมจะเห็นอันนี้ป่ะมันจะเป็น สีน้ำเงินกับสีเขียวเว้ย นี่ท่านผู้ชมส่องไฟฉายเห็นไหม ท่านผู้ชมกดไป สีเขียว แล้วก็น้ำเงิน กดไปให้มันจะได้ยินเสียงสองที ต่อมาให้แล้วกดเนี่ย กดให้เป็นสีเขียวก็คือการเปิดพลังงาน เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูขึ้น อะไรมาดูว่ามันจะมีพลังงานที่เปิดไหมเมื่อกี้เราไปห้องไหนนะ นี่เห็นไหมเราไปห้องนี้มันจะเป็นการเปิดพลังงาน ก็คือมันจะเปิด3ชิ้นใช่ไหมอันนี้เปิด3แบบถ้าเราไปทำที่ผมบอกขั้นตอนอันแรกอะมันจะแบบขึ้นเหลืองประมาณมันจะเหลืออันสุดท้ายอันเดียวแบบเนี้ยทุกอันเลยอย่างเช่นอันนี้มี3มันอาจจะขึ้นพลังงาน2แล้วมันจะเหลือ1แล้วมันก็จะเป็นขั้นตอนถัดไป ให้ท่านผู้ชมทำตามนี้ก่อนแล้วกันถ้าผมอธิบายแล้วงง ต่อมานะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปห้อง ที่มีชายหญิงไว้ที่ชื่อว่ากรีดกับเฟียใช่ไหมสองคนห้องแดงๆนี่เดินตามทางมาตรงนี้เลยนะ นี่ท่านผู้ชมก็จะเจอกับเครื่องนี้ก่อนทำตามขั้นตอนก่อนนะ อย่างต่อมาท่านผู้ชมซูมมาประมาณนี้ ท่านผู้ชมจะเห็นปุ่มนี้ปะปุ่มน้ำเงินหรือเปล่าวะ มันจะอยู่แถวๆเนี้ย มันจะอยู่ตรงเนี้ยกดไป มันจะเสียงวิ่งนิดเดียวใช่ไหม ก็คือการเปิดตรง Master Control ตรงนี้นะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมกดเป็นวงกลมไปเลยนะกดปุ่มไหนก่อนก็ได้นะ ใครจะกดผิดก็ไม่เป็นไรนะ กดแบบไหนก็ได้ แบบนี้ การเปิดพลังงาน พอกดปั๊บนี่มันจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้บางคนอาจจะไม่เป็นอันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วก็กดปุ่มแดงตรงนี้ เครื่องมันจะปั่นเว้ย แล้วต่อมาให้ท่านผู้ชมลงไปด้านล่าง เดี๋ยวถ้าเรากดปุ่มนี้มันจะได้เลยป่ะวะ กดตรงนี้ยังไม่ได้นะกดเลขยังไม่ได้ ต่อมาให้ท่านผู้ชมลงไปด้านล่างตรงนี้มันจะไปเจอกับห้องอันนั้น ที่ผมพาไปดูนี่ห้องนี้ ให้ท่านผู้ชมมาเปลี่ยนป้ายตรงนี้ เปลี่ยนให้มันเป็นกรีดนะท่านผู้ชมอ้าวเลยเวรกรรม นี่ ชื่อผู้ชายคนนี้ แล้วก็เปลี่ยนผู้หญิงคนนี้ เป็นเฟีย เลื่อนไปเรื่อยๆแหละ เห็นไหม เปลี่ยนแล้วนะ เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะ ต่อมา อะไรวะลืมแล้วเวรกรรม กดอะไรใต้โต๊ะปะวะ ยังไม่น่าใช่นะ ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าผมทำลัดขั้นตอนก็ขออภัยมันจะมีใต้โต๊ะ กดปุ่มใต้โต๊ะให้เป็นสีแดงก่อนก็ได้ ต่อมาให้ท่านผู้ชมมาเปลี่ยนผ้าตรงนี้ ผ้าแดงๆนี่ให้มันเป็นสีดำไปคลิกไปก่อน ปั๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นสีดำนะ แล้วก็มาเปลี่ยนป้ายอันนี้ ผ้าอันนี้ก็ได้ Mister Greed นี่เป็นสีดำ แล้วก็ตรงตัวเลขนี้ด้านซ้าย Mister Greed ก็ด้านซ้ายแล้วก็ คนนี้ทำให้มันเป็นตรงข้ามกับตรงนี้นะก็คืออันนี้อันขวามือ นี่แล้วมันก็จะเป็นไฟแบบเนี้ย มันก็จะเป็นไฟแบบนี้เว้ยอันนี้คือขั้นตอนที่เท่าไหร่เลยไม่รู้ ก็จะเป็นไฟแบบนี้ ไหนลองกดปุ่มแดงทีนึงดิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเงียบกริบนี่ต่อมามานั่งนี่มันก็จะเป็นข้อความอะไร โคตรยาวเลย <laughs> มาอ่านดูเอาแล้วกัน ให้ท่านผู้ชมกดไปตรงหลังตรงนี้ มันจะเป็นปุ่มเว้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ กดตรงนี้เลยหรือเปล่าไม่น่าใช่นะท่านผู้ชมมันยังไม่ถึงขั้นตอนเว้ย ในท่านผู้ชมกลับมาตรงห้องพลังงานห้องเดิมเลยแล้วมากดปุ่มตรงนี้โอ้โห กดปุ่มตรงนี้ปั๊บ นี่มันจะปั่นไฟแบบนี้เลย ต้องไปทำอันข้างล่างก่อนนะ ที่ผมพาทำเมื่อกี้แล้วก็มากดปุ่มตรงนี้ นี่แล้วมันก็จะขึ้นพลังงานตรงนี้ มันจะมีตุ๊กตาดำๆแบบนี้นะอย่าหลอนแต่ผมก็หลอนไปหลายรอบละ เมื่อกี้เราเปิดพลังงานอันนี้ใช่ไหม3 อันใช่ไหมเห็นไหม ขั้นตอนเมื่อกี้ นี่ห้องนี้หรือขาดอีกอันสุดท้าย แล้วก็ห้องนี้ก็ขาดอันสุดท้าย ต่อมาผมจะพาไปห้องเนี้ย ในห้องเนี้ย วิธีไปก็ไม่ยากนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปตรงห้องพลังงานก่อนก็ได้ไปตรงเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปนี่ไปห้อง ชายหญิงเฟียกับกรีด ท่านผู้ชมกด warp ไปเลยเห็นไหมนี่กดไปตรงห้องเขียวๆนี่ warp ไปปั๊บ มันก็จะ warp มาตรงนี้เลย ต่อมาท่านผู้ชมมานั่งเก้าอี้นะ ต่อมาท่านผู้ชมมานั่งเก้าอี้ นั่งตัวไหนก็ได้มั้งแต่ตัวแรกกับตัวนี้หรือเปล่านั่งแบบให้ฟ้ามันผ่าท่านผู้ชม ถ้าฟ้าไม่ผ่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะแต่ลองทำตามผมดู แต่ผมจะลองนั่งเก้าอี้ทุกตัวเลยแล้วกัน ถือว่ายากนะท่านผู้ชมอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยหรือเปล่าเนี่ยที่ผมพาทำเนี่ย คลิปนี้ก็จะออกจริงจังเลยจะพาทำแบบ พยายามทำให้มันเร็วที่สุดถ้าใครงงก็ บอกผมได้นี่ไงแล้วฟ้ามันก็จะผ่าแบบนี้ แต่ถ้าใครมีอะไรที่มากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้เหมือนกันนะ ต่อมาก็พอนั่งเสร็จใช่ป่ะเราก็มาเปิดตรงนี้ ให้มันเป็นสีเขียวไปแล้วมันจะเป็นเส้นสีขาวแบบนี้ ต่อมาให้เราเข้าตู้สลับอะไรสักอย่างนี่แหละมันจะเกิดอะไรปะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมก็จำไม่ได้ เข้าตู้ตรงนี้เหมือนทดลองฮีโร่อะไรสักอย่าง ให้เราเข้าไปก่อน เข้ากี่ตู้วะ จะข้ามขั้นตอนนะโอเค ย้ำอีกรอบ บางคนอาจจะทำได้ก่อนผมก็บอกผมด้วยก็ได้ เพราะว่าผมเพิ่งรู้ ผมมัวแต่ roleplay อยู่ไม่ได้มาสนใจความลับบ้านหลังนี้สักพักใหญ่ๆเลย <laughs> นี่มันจะเป็นแสงสีเขียวแบบนี้ถ้าเราเข้าตู้เหมือนที่ผมบอก เห็นไหม ต่อมาให้เรามากดปุ่มแดงตรงนี้ ต้องกดในขณะตรงไฟอันนี้มันเป็นสีเขียวนะถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวมันไม่รู้ว่ากดได้หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละมาพอเราไปกดมาเสร็จเนี่ยเห็นไหมพลังงานอันนี้เราเปิดไป2อันแล้วใช่ไหมมันจะเหลืออันสุดท้าย แต่ละห้อง อันนี้เหลือห้องตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เหลือตรงไหนอีกวะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะห้องสุดท้ายอันนี้ แล้วก็ตรงที่เราอยู่ปัจจุบันไม่ใช่ แต่ห้องนี้มันยังไม่ครบ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพากลับไปห้องนี้ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวท่านผู้ชมห้องนี้เรายังไม่ได้ทำเลยไปห้อง Agency ก่อนที่เป็นห้องเนี้ยแต่วิธีที่ผมจะพาไปนะให้เตรียมถุงนอนไว้ก่อนเลยก็ได้เตรียมถุงนอนไว้ก็ดี ไปทางนี้นะท่านผู้ชมผมจะพาไปทางลัด นี่มาทางปกติมันเลยนะตรงมาแล้วก็ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เอาถุงนอนสอดไปตรงนี้ไม่ต้องเดินหายากลำบากแล้วก็เนี่ยสอดเข้ามาแล้วก็จะมาโผล่เนี่ย เห็นไหม พอมาโผล่นี่เสร็จกดปุ่มแดง พอมาถึงตรงนี้ให้เราถือสมุดเว้ย ผมจะพาตอบคำถามทำไมไฟมันดับวะ นี่เอาสมุดมาสอดใส่ตรงนี้ไหม มันก็จะขึ้นคำถามให้เราตอบอ้าวเราเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งมัน <laughs> ไม่ได้นะ ตอบแบบตามผมเลยนะ ตอบ yes ตอบ no ไป yes แล้วก็ no แล้วก็ yes จะเป็นคำถามทั่วไปประมาณนั้นแบบอันแรกเขาบอกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ Agency หรือเปล่า yes มันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรฉันไม่รู้นะ พอเราตอบคำถาม yes no yes ไป แล้วก็มาด้านหลังนี้ จะมีปุ่มหรือเปล่า ไหนว่าปุ่มวะ แน่เอาคำถามหายเวรกรรม ทำไม อ๋อตอบเสร็จกดปุ่มนี้ก่อน ใช่ไหมวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงมันจะมีปุ่มตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ด้านหลัง เห็นไหมกดลูกกรงมันจะหาย แต่ปุ่มแดงๆนี้เราได้กดไหมวะ ไม่น่าได้กดนะ เนี่ยแล้วเราก็มากดปุ่มเนี้ย แล้วตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไป ไหนเราก็มาดูพลังงานห้อง Agency เราที่เราไปมาเมื่อกี้เห็นไหมพลังงานมันจะขึ้น3ขีด ประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวเราพาไปห้องนี้ห้องเดิม ห้อง Fear กับ Greed มันรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขานะท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันว่าความลับอันสุดท้ายมันจะ เป็นยังไง นี่มาห้องนี้ แรกกับผมพาไปทำละขั้นตอนหรือเปล่าวะ ต่อมาให้มานั่งนี่ก่อน ก็จะขึ้นเนี่ย ให้เรากดเนี่ย กดตรงข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ต่อมา ให้เรามานอนในโรง แล้วก็ลุกขึ้นมา แล้วก็มากดตรงนี้มากดเลข นี่กดเลขตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียว2 3 4 3 3ต่อมาให้เรามาพิมพ์ในนี้ พิมพ์ไปเลยกด2 3 4 3เลขมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละคนถ้าใครกดปุ่มแดงแล้วมันไม่เป็นสีขาวแสดงว่าไม่ได้นั่นของผมไม่ได้ผมลืมอะไรวะ <laughs> ไม่ได้วะพวกแก ก็พิมพ์เลขถูกอยู่นะ ผมขาดอะไรไปวะ ผมกดอันนี้ได้ป่ะ ก็กดไปแล้วนะ ไหนลองมากดนี่ใหม่เลย เอ้า ผมขาดอะไรไปป่ะวะอ๋อลืมมากดตัวเลขตัวนี้ท่านผู้ชมต้องมากดตรงนี้ก่อนให้เป็นสีเขียว ใช่ใช่ใช่ ถ้าทำผิดก็ไม่เป็นไร เนี่ยตัวเลขมันก็จะรัน6 6 6 3ตัว6กดเลยเป็นกรรม จะมีอะไรแห่มานะ นี่6 6 6 1 3กดตรงนี้มันจะเป็นสีขาวเห็นไหม มันจะมีเสียงอะไร เห็นไหมพลังงานที่เราเปิดเมื่อกี้ก็น่าจะครบแล้ว หรือเปล่า เนี่ยตอนนี้มันเยอะ <laughs> พูดลิ้นพันกันมันจะเหลืออย่างละหนึ่งใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม จากแดงหมดมันจะเหลืออย่างละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งหมดเลยแต่อันนี้มันจะเหลืออีก3อันใช่ไหม ต่อมานะท่านผู้ชมผมจะพาไปเปิดปุ่มดำทุกห้องเลยนะทีนี้ขั้นตอนนี้ ผมจะรวบไปเลยแล้วกันไปเปิดปุ่มดำทุกห้องนะปุ่มดำแต่ละที่โอ้โห อันนี้มันอยู่ตรงเนี้ย อันนี้อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม ผมไม่เห็นปุ่มเลยนะเนี่ยแต่เราชี้มือขึ้นไปมันจะกดได้ นี่มันจะขึ้นสีแดงวันนี้ถ้าเรากดอันนี้คือจุดแรกใช่ไหม จุดแรกตรงนี้ก็คือเห็นไหมที่เราอยู่เห็นไหมมันจะพลังงานหมดแล้ว ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปห้องนี้แล้วกัน ห้องเฟรียกับกรีดอันนี้ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะเพราะว่า เรากดห้องไหนก่อนก็ได้ไม่มีผลหรอก แต่ผมจะพาไปกดห้องตามนี้แล้วกันมันง่ายดี มาห้องกรีดกับเฟีย ห้องกรีดกับเฟียนี่กดตรงนี้ นี่เห็นไหมด้านบนเราเนี่ย นี่ตรงนี้ นี่จะเป็นสีแดง ต่อมาไปห้องนี้แล้วกัน ห้องตุ๊กตาผีเสื้อสีฟ้า ห้องตุ๊กตาผีที่ผมไม่มั่นใจว่ากดตรงไหนวะ มันไฟมันจะดับๆหน่อยนะบางที อันนี้ห้องนี้จะอยู่ตรงใต้เตียงนะท่านผู้ชมนะ คลำหาเอาแล้วกัน อยู่ไหนวะ ยังไงเนี่ยเจอแล้ว กดดี นี่เห็นไหม ตรงนี้ริมๆเลย ห้องต่อมานะท่านผู้ชมไม่เอาถุงนอนสอดตรงนี้มันเดินที่ผมพานอน มาห้อง Agency เว้ย กดตรงนี้ เปิด มันอยู่ใต้เก้าอี้ ใช่ปะวะ นี่ไงใต้เก้าอี้ โคตรเยอะบอกเลย เหลือกี่ห้องทีนี้ เหลือห้องอ๋อห้องอันนี้เหรอ อันนี้ก็ยังไม่ไปอ๋อก่อนถึงห้องนี้ผมลืมแวะตรงนี้เบนกรรม แล้วก็ห้องเขียวๆห้องนี้นะท่านผู้ชมไปทางเดิมแหละตรงนี้ใกล้ๆ มันก็จะมีตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยบันไดเห็นไหม ปีนขึ้นไปเลย แล้วก็กดตรงเนี้ยผนังเนี่ยอยู่ซ้ายมือหลังจากที่เราขึ้นมา กดแล้วใช่ปะ ต่อไปห้องเขียวๆนะ ห้องเขียวๆตรงเนี้ย ผมไม่รู้ทางเดินผมจะไปทาง ห้องอันนี้แล้วกันมิสเตอร์กรีด มา ตุ๊กตาตัวนี้มันตามเราตลอดเวลา นี่เราก็กดวาร์ปไป ปั๊บ ห้องเขียวนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมแดงๆ โอ้ไม่ไม่เข้าไปอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วยังไงต่อวะ แล้วกดปุ่มนี้ได้ไหม ไม่ได้มันจะปิดพลังงานนี่ไงเปิดปิดใหม่มันจะเป็นสีแดง แล้วก็มีเสียงฟ้าผ่าร้อนๆเนี่ย ต่อมาให้หาทางไปห้องนี้นะท่านผู้ชม ห้องเนี้ย คือห้องสุดท้ายไปทางไหนวะ ทางนี้ปะ มันจะเป็นลาดๆลงแบบนี้ปะ ใช่ว่าผมไม่เคยไปผมเคยไปผมจำไม่ได้ ตรงไหนวะพวกแก จำทางไปไม่ได้ทางไปมันหลายทางมากเลยนะ เดินไปเดินมาทะลุขึ้นข้างบนเงี้ย ยังไงน่าจะใช่ทางเนี้ย เดินตามผมมาก็ได้นะถ้าใครเนี่ยนี่ไง เนี่ยมันก็จะเป็นแดงๆแบบนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ ตอนต่อมาให้เรากดปุ่มเนี้ยปุ่มแดง ให้เป็นสีขาว ดูดิ โอ้ my god ต่อมาให้เปลี่ยนโลงเว้ยอันนี้เป็นสีเลยปะ เป็นโลงเป็นสีแดงหรือเปล่า หรือเหลืองวะ กดคลิกไปเรื่อยโลงมันจะเปลี่ยนคลิกลงอันนี้เป็นสีเหลืองหรือเปล่า เอาอันข้างๆเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีแดง อันไหนแดงวะ นี่แดงวะ เหลืองแล้วก็แดง ใช่ปะ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแค่3อันหรือเปล่า อันนี้ก็เปลี่ยนป่าวะไม่รู้อะ แต่มันต้องขึ้นไปห้องนั่นอีกวะ ไปห้องตรงนี้ท่านผู้ชม ห้อง มิสเตอร์กรีดกับ เปีย มาห้องเดิม ไปกลับมา ให้กดเปลี่ยนลงนี่เป็นสีเหลือง เป็นหรือยังวะ แล้วให้เรากลับไปห้องด้านล่างตรงนั้นนะมัน warp ไปได้ปะ ไม่แน่ใจมันมีให้ warp ไม่มีนะนี่ไง แล้วก็ warp มาตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มแดงถ้ามันไม่เป็นสีขาวแสดงว่าผมทำผิด นะมันไม่เป็นสีขาวแสดงว่าผมทำผิด เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนลงอันนี้เป็นสีอื่นเลย แล้วก็กดปุ่มแดง ไม่ได้ อ๋อมันขึ้นดำอันนึงนะท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นสีดำมั้งต้องเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็กดปุ่มนี้ ไหนมันจะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีไฟมือเราก็จะเป็นโลงอะไรแบบนี้ เห็นไหมท่านผู้ชมโคตรสุดยอดเลย นี่มันก็จะเป็นแล้วมันก็จะวาร์ปเราไปไหนสักที่หนึ่งที่มันจะเป็นหัวกะโหลก เนี่ย แล้วเราก็จะเจอกับไม่เห็นหัวกะโหลกเลยวะ ที่ที่แบบ มืดไปแบบนี้เลยนี่ไงหัวกะโหลกก็จะโผล่มา ประมาณนั้นมันก็จะมีเสียงอะไรวิวๆหน่อยถามซาซีกะโหลกหรือเปล่า ก็จะมีอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชม ถ้าใครทำตามขั้นตอนที่บอกเลยคือจะเห็นทุกอย่างที่ผมพาทำหรือว่าเป็นความลับที่ยากนะอันนี้น่าจะไขปริศนาหมดแล้ว สิ่งที่เห็นก็คือน่าจะเกี่ยวกับเรียกว่าอะไรวะ เกี่ยวกับ Greed กับ Fear นะท่านผู้ชมอ้าวทำไมผม warp กลับมานี่ผม warp ออกนอกบ้านไม่ได้อะมือเราก็จะมีอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมก็ถือว่าเป็นความลับที่แบบทำค่อนข้างนานนะ แต่มันจะมีความลับอันนึงไว้ที่ทำนานกว่านี้หรือยังไงผมจำไม่ได้ อันนี้น่าจะนานที่สุดแล้วมั้งความลับ เดี๋ยวผมจะพามาตรง museum เดี๋ยวจะผมไม่รู้ว่าผมจะ warp กลับไปบ้านอีกหรือเปล่าวะ มันจะมีป้ายชื่อใช่ไหม เดี๋ยวให้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ก่อน นี่ใช่ไหม อันนี้เป็น Greed กับ Fear ใช่ไหม แล้วก็อันนี้มันเกี่ยวกับปราสาทอันนั้นหรือเปล่าที่มีรูปคนนี้อยู่ในความลับอะไร นี่แล้วเหลือคนนี้ผมยังไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้ว่าจะมีความลับเกี่ยวกับเธอในอนาคตหรือเปล่า แต่อันนี้ก็มีไปแล้วนะ Mister Brookhaven คือพาทำไปแล้ว กับของพวกเนี้ย ที่เหลือก็รอดูปริศนาในอนาคตเอานะยังไงท่านผู้ชมมือติดไฟโคตรเท่เลยมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปถ้าใครจะทำก็ลองมาทำได้นะแบบมันยากมากนะท่านผู้ชมมันจะเสร็จนะโอเค แล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปไปแล้วไปแล้ว